โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมใจบอก Channel นะครับ วันนี้ ผมจะมาสอนทำปืนใหญ่สามขนาดสามคูณสามนะครับ นี่ก็แบบนี้นะครับ นี่อันนี้แบบวางกระจกกับไม่วางกระจกก็ได้นะครับ นี่เจ้าตูมนะครับ วิธีการทำก็โคตรจะง่ายมากง่าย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 โคตรง่ายเลย ง่ายยิ่งกว่าปอกเปลือกกล้วยอีกนะครับน้องๆโอเค ง่ายยิ่งกว่าปอกมะม่วงครับขั้นแรกให้เราเตรียม dispenser redstone torch นะครับ แล้วก็ redstone แล้วก็อะไรต่อ ที เอ็น ที เดี๋ยวทีหลังนะครับโอเคจากนั้นก็เตรียมบล็อกเหล็กนะครับโอเคเรามาสร้างกันดูก่อนนะ เอ้ยลืมเตรียมปุ่มนะครับ แล้วก็เตรียมปุ่มเอ้ยปุ่มนะครับทุกคน ปุ่มอะไรก็ได้นะ อ่าโอเควาง นี่ วางเก้าบล็อกนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นให้วาง dispenser มาตรงไหนวะตรงไหนวะลืมละ อ๋อโอเค แบบนี้นะครับ โอเค แบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราวาง redstone torch อย่างนี้ แล้วก็ให้เอา dispenser มาวางไว้ตรงนี้นะครับ โอเค จากนั้นให้เราวาง redstone ไว้สองข้างนี้นะครับ จะวางจะวางกระจกข้างๆ เนี่ยจะวางกระจกตรงนี้กับตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าไม่วางก็ได้นะ โอเค จากนั้นก็ใส่ปุ่มข้างหลังตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เราเตรียมมาอันนึงนะครับ นั่นก็คือนี่ครับ Smooth Stone Slab นะครับ โอเค แล้วก็วางไว้ตรงนี้นะครับ นี่วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ให้เตรียมน้ำมานะครับ น้ำนี่ water water bucket นะครับ ใส่ลงไปนะครับโอเค จากนั้นเตรียม ที เอ็น ที มาสี่ลูกครับโอเคหนึ่งสองสามสี่โอเคนะครับโอเคเนาะหนึ่งอุ้ยอันนี้วางไปใช่ไหมสองสามแล้วก็สี่โอเค จากนั้นกดเรามาดูกัน โอ้โอ้ทุกคนไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะมาตรงนี้นะครับ โอ้โหมาลองอีก โอ้ทุกคนโอ้โอ้ทุกคนโอ้โอ้ทุกคนเครื่องพังทุกคนเครื่องพังเลยเฮ้ยไอ้นี่เครื่องพังเลยนะทุกคน โอ้โห ได้ไง ได้ไงวะเนี่ยโอ้โห โอ้โหบล็อกเหล็กหายเลยนะทุกคน โอ้โห คนหายไปเลย แม่งเลย บอกเลยนะครับอานุภาพแม่ง โคตรจะแบบ ไม่อยากจะโม้อะครับก็แบบอืม นี่แล้วก็ยิงลูกไฟวนด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวหาลูกไฟวันลูกไฟลูกไฟลูกไฟอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอซ่อมก่อนนะทุกคน ซ่อมก่อนซ่อมก่อน โอเคโอ้โห redstone จึ๊บโอเค โอ้ยเฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะทุกคนขอซ่อมก่อน แล้วก็ อ๋อน้ำน้ำน้ำโอเค น้ำใช่ไหมใส่เข้าไป เดี๋ยวโอเค แล้ว โอเค ชึบโอเคนะครับ โอ้โห บอกแล้วทุกคนของจริง นี่ทำลายค่าตึก เอาเอาไว้ไปแกล้งเพื่อนได้นะครับทุกคนเอาไว้ไปเกรียนเซิร์ฟคนอื่นนะ อ่าแต่ว่าคนอื่นก็น่าจะรู้แหละ สร้างที่มันให้คนอื่นไม่รู้นะทุกคน โอ้โห ว้าวชิบหาย โอ้ยไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะพูดหรอกครับน้องๆคือมันก็โคตรอนาถ นะครับทุกคนเนี่ย โอ้ ไม่ง่ายเลย ดูนะฮึบโอเค อืมบอกเลยว่ามีสามเครื่อง เอ้ยเอ้ย เนาะ เออ แล้วก็แป๊บนึงขอย่อก่อนนะครับทุกคน จึ๊บ จึ๊บโอเคกดพร้อมกันสามเครื่องหนึ่งสองสาม เอาเชี่ย ที เอ็น ทีหมด ว้าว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